สวัสดีค่ะ ฉันนางเหลียงลาลาภะจ้ะตัวแทนกลุ่มพัฒนาอาชีพชุมชน บ้านกกค้ออำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำข้าวฮางกี่บองค่ะ อาหารท้องถิ่นจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ หน้าตาเป็นยังไง ไปชมได้เลยค่ะ ค่ะ ดิฉันสิมาอธิบายเรื่องข้าวฮางกีบองค่ะข้าวฮางกีบองค่ะ ก็มีวัตถุดิบก็คือมีข้าวฮางค่ะข้าวฮางงอก แล้วก็ไข่ ผสมจ้ะแล้วก็แจ่วบองค่ะ แล้วก็เจีย แล้วก็น้ำกะทิจ้ะผสมกัน ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำข้าวมูลก่อนนะคะทำข้าวจี่ การทำข้าวมูลก็เอาข้าวฮางงอกไปแช่น้ำจ้ะแช่น้ำแล้วก็นึ่งค่ะ นึ่งเสร็จก็ มามูลค่ะ ก็คือเอาน้ำกะทินี่ค่ะ น้ำกะทิมามูลข้าวก็น้ำกะทิเสร็จ ใส่เลยค่ะ ใส่เลย แล้วก็เจียใส่ค่ะสองอย่าง เจียใส่แล้วก็มูลขยำค่ะ ขยำเลย ขยำให้มันเข้าๆกันนะคะ เข้าๆกันจน ปั้นได้ค่ะ ต่อไปเรามาปั้นข้าวจี่กันเลยค่ะ การปั้นข้าวจี่นะคะ เราต้อง ปั้นข้าว มาใส่ไม้ค่ะ ใส่ไม้แล้วก็ขยับปั้นให้แน่นๆค่ะ แน่นๆ เพราะว่าไม่ใหญ่เกินไปค่ะ เอาพอดีพอดีนะคะ ค่ะ ปั้นแล้วเราก็เอาไปจี่เลยค่ะ น่าอร่อยนะคะ ต่อไปเรามาทำไข่ทาข้าวจี่ค่ะ การทำไข่ ทาข้าวจี่ก็ต้องเอาไข่จ้ะเอาไข่มา ใส่แล้วก็เอาแจ่วบองมาใส่จ้ะใส่แล้วก็ตีให้แตกๆนะคะ ตีให้แตกๆ ตีผสมค่ะ ผสมไข่แจ่วผสมไข่ค่ะผสมไข่แล้วก็ไปทาข้าวค่ะ ผสมไข่แล้วเราก็เข้ามาทาจีแล้วค่ะ ทาจี ค่ะทาให้ทั่วๆนะคะทั่วๆแล้วก็เอามาจี่ไฟเลยค่ะจี่เลยค่ะ จี่ไฟ จี่จนแห้งแล้วก็มาทาอีก3 รอบก็เสร็จจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ ปัดข้าวจี่แจ่วบองค่ะ หอมแจ่วบองน่าอร่อยอร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าอยากทานก็มาเชิญมาค่ะ ที่บ้านกกค้ออำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อค่ะเด้อ